เอ้ยมาแล้ว ยิง ยิง ชี ชี ชีชี
นะพี่ตอนนี้ดูสนุกกว่าเล่นแอลอีกนะ
ชี ชี ชีชี มาแล้วครับ add new player with with Sawakon Takluz <laughs> วิศวกร Takluz ออมแล้วทำอะไรก่อนเดี๋ยวอ่ะ new game Sumo Creative Mode ไม่เล่นกับคนอื่นเลยเล่นกับคนอื่นเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไรอ่ะ เฮ้ย แล้วทำไมกูยิงเงี้ยเดี๋ยวขอดูปืนดิ <laughs> ไอ้เหี้ยแก แกต้องเจอฉัน ฉันจะยิงกับแก แพ้ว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 อ้า อ้าเหลือแค่นี้ แก โดนฉันเนี่ยเออฉันจะสู้กับแกด้วยกันใช้ไอ้ตัวเนี้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ยเริ่มไงให้เกิดใหม่อ้า ย่า เฮ้ย เราจะสร้างรถยังไงวะอยากแอบไปสร้างก่อนอะ เล่นไม่เป็นแต่ก็ยังอยากเล่นนี่ไงนี่ไง ฮ่าฮ่า เอ้ยมาแล้ว ดีลิงไงวะ อ๋อคือไม่ใช้คือโยนงี้ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ No Help Help me sir please help me please มา อ๋อกด บี แล้วมันลอยได้เลยไอเด็กเคี้ยไม่มีใครสอนกูเลย อ๋อนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูรู้แล้วไอ้ชิ้นนี้มันคือ มันคือแบบว่าหน้านี่ว่าอันนี้คือหน้าหัวเว้ยดูดิ อันนี้คือหัว แล้วนี่เหมือนเป็นไหล่อะ และแล้ว หุ่นยนต์ Takluz ก็ถือกำเนิดเกิดขึ้น <laughs> เอาไม่เท่ากันนะ มาแล้ว ลูกจ๋า <laughs> เฮ้ยผมมันทำดีว่ะคือมันต้องไม่ต้องอะไรเยอะเลยเว้ยไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องอะไรเยอะอะคือแบบว่าเน้นแต่แบบว่าน้ำนาไอเนื้อเนื้อ เฮ้ยอะไรบินผ่านพี่ไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะจัดการด้วยรถถังอันแข็งแกร่งของเรา มาแล้ว รถยนต์ ที่จะทำให้ทุกคนต้องหวาดกลัว เฮ้ย นี่ถอยหลัง เฮ้ยกู เฮ้ยถอยหลังเท่ากับเดินหน้าเดินหน้าเท่ากับถอยหลัง เฮ้ยกด ดับเบิลยู แล้วมันถอยหลังอะ ไม่เป็นไร นั้นเราเปลี่ยนหัว <laughs> ย้ายหัวเอา เฮ้ยพอกูพอกูหัวมาด้านนี้มันถอยหลังแทน โอเคไม่เป็นไรด้านหน้านั้นคือด้านหน้าแล้วกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ เอา เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาแล้วต่อไปก็เป็นในส่วนของปืน ประจันบาน ปืนต้องใช้ปืนที่ใหญ่มากๆนี่ <laughs> โอเคปืนใช้ไม่ได้
กสิกรติ้งสามพัน
พี่ไม่ลองโหลดบลูพรินท์คนอื่นมาศึกษางาน
อย่ามาอย่ามาบอกให้พี่ทำอะไรแบบนั้น แกทำไมพวกที่มันชอบไปก๊อปไง แกคิดเหรอว่าแกจะเป็นวิศวกรผู้ยิ่งใหญ่โดยที่แกต้องมานั่งก๊อปของคนอื่น แกนี่มันโอ้ยไม่จะพูดยังไง พี่อยากได้ออ ปติมัสพรามส์ แล้วมันเอาขึ้นยังไงวะ เฮ้ย เฮียมึงทำเท่อะมึงทำเท่นี่กูเอานี่เยอะเลยก็ได้อะ แกต้องเจอกับฉัน ไอ้เอ่อรถถังโง่ แกต้องเจอกับรถคันนี้ไอ้ไงเฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่าอะกูโดนอะไรวะเมื่อกี้ไม่ไม่โดน เฮ้ยมันหลอกกูเลยว่ะมัน มึงรออะไร มึงรอกูเกิดเหรอ มึงรอกูลงใช่ไหม กูว่ามึงใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเติมก่อน และแกก็ต้องโจรเจอในส่วนของปืนใหญ่ ที่ดีที่สุด นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปืนใหญ่กว่านี้ดิ อ่าแคนนอน แกต้องเจอปืนจรวดของฉันนี่ไง ฉันติดตั้งจรวดพิสัยไกล ไว้เต็มไปหมดแล้ว แกต้องโดนยิงอย่างแน่นอน ฮ่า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 ยิง ยิง ยิง ดูด้วยรถมันไม่ขยับเลยรถไม่ขยับจริงด้วย รถ ยิงเท้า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  รถไม่ขยับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาหน่อยอ่า อะไรนะ ล้อเนี่ยจะผิดล้อเนี่ยจะแบบว่า มีปัญหาละล้อมีปัญหาละไม่ไม่คุ้มเลยล้อนี้ไม่คุ้ม อ้าอย่ายิงฉันอย่ากูไม่ได้ตั้งใจอ่าสร้างอยู่ก็โดนยิงอันเนี้ยเพิ่งรู้ และแล้วหุ่น Takluz หมายเลขหนึ่ง ก็ถูกโจมตี โดยเหล่า รถเที่ยอะไรก็ไม่รู้ แต่ฉันยังมีพลังฉันยังลอยได้ยังไงล่ะ <laughs> มึงเอามือกูจะฆ่าที่นี่ก่อนฆ่านี่เสร็จเดี๋ยวกูจะนั่นเลยกูจะค่อยๆไปเรียนรู้ ฆ่าแม่งก่อนเฮ้ยเราต้องเป็นจานบินดิเชี่ยเนี่ยต้องโดนกูยิงก่อนไอ้สัตว์รถถังมันแพ้ยานบินเว้ยจำไว้ มันดูกูสร้างอยู่ <laughs> มัน มันดูพี่สร้างอยู่อ่ะ <laughs> ไม่สนใจ มันรอพี่สร้างแต่แล้วมันจะยิงอ่ะ เฮ้ยเป็นยังดีที่มึงเล่นเป็นแล้วมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ พี่สาบานเลยนะพี่รู้ว่าปุ่มมันหมุนปุ่มหมุนมันคืออะไรนะกูจะแบบว่ากูจะรักคนแบบคนที่บอกพี่มากเลย คือถ้าเกิดมีแชทคนหนึ่งพิมพ์มาบอกว่าพี่ปุ่มปุ่มเนี้ยก็คือปุ่มหมุนนะพี่จะรักมากกว่านั้นมากพี่จะจดจำชื่อเขาไว้เลยว่าแบบว่าเฮ้ยคนเนี้ยคนเนี้ยแม่งแบบว่าช่วยพี่ไว้ในวันเนี้ย นึกออกปะ
ท่านวิศวกรผู้ยิ่งใหญ่
กสิกรปิ้งสามพัน
หมุนไงวะเฮีย
อย่ามาทาลายรถของฉันนะหมัดปืนใหญ่
ไม่เป็นไร ฉันจะบินด้วยอันเดียวนี่แหละไป รับทราบแล้วรถอาร์มเครื่องบินอาจจะทำยากเกินไปผมขออนุญาต เป็นในส่วนของ รถไถไปก่อนแล้วกัน อะไร แกต้องเจอกับเฮ้ย แก บังอาจมาดูถูก หุ่นยนต์ของฉันอย่างนั้นเหรอไม่เอาแล้วไอ้รถแม่งทำรถด้วยไอ้เหี้ยมันอื่นยังยากว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ทำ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 ไอ้นี่มันมันมันจะเดินยังไงกูทำไม่เป็น มาแล้วลูกจ๋า นี่คือห้องปฏิบัติการของฉัน แกต้องโดนขอบินก่อน กูบินหนีได้ปะวะ บินก่อนมันไม่เห็นกูเว้ยค่อยๆบินหนีก่อน เดี๋ยวมันนี่ เฮ้ยแก ฉันแค่บินหนีแกอย่ามาตามฉันสิวะ แกก็ทำมีที่ของแกฉันก็มีที่ของฉันเว้ย นี่คือรถที่แบกปืน ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้ รถเป็นแบบง่ายๆรถรูปเอ่อ เป็นไงรถพี่มีหางด้วยเอาหางไว้อันหนึ่ง นี่เป็นไง เออ
กด F หรือ G หมุนบล็อกได้นะครับ
เฮ้ยรำคาญ ดีมากแล้วกดแลให้มันหมุนอีกด้านนะ อะไรเราเอาเนี้ย กูขอแต่กูขออย่างเดียวคือมันวิ่งได้ก่อน ไป เฮ้ยแก แกมาอามาชนฉันอย่างเงี้ยเหรอ แกไม่รู้จักฉันแล้วไอ้พวกรถถังงี่เง่าทำไมมันถึงกลับด้านวะกูไม่เข้าใจทำไมมันอยู่แบบว่าเนี่ย เนี่ยมันคือแบบเนี่ยคือพอพี่กด W เนี่ยมันมันถอยหลังเว้ยพอกด S มันเดินหน้า นี่ แกโดนแล้ว แกมันโดนแน่ๆอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าแกจะโดนเมื่อไหร่ มันมาแล้วรถของฉันน่ะมันแรง ยิง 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 เอา ยิง อย่าไปกลัวรถเรามันแข็งแกร่ง มันสู้เราไม่ได้หรอก แก ยิง แกบังอาจแกแกล้งตายใช่ไหมรถแกแกล้งใช่ไหม ทำไมยิงไม่เข้าเลยอ่ะ ฮ่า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  เฮ้ยทำไมเดี๋ยวใบเลื่อนมันแปลกๆวะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเอออย่างนี้เลย นี่ แกต้องโดนฉัน จัดการเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลังเดี๋ยวโดนฉัน ได้ ฉันมาแล้วชี ชี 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 ชี
นะพี่ตอนนี้ดูสนุกกว่าเล่นแนวอีกนะ
ชี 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 เฮ้ย อะ ชีชีไม่มันมี damage เลยวะ โอเค เราขอเสริมอาวุธดีกว่าอาวุธนี้ดูไร้สาระเกินไป งั้นขอวางจรวด missile ทุกจุดที่วางได้ ฉันจะยิงแกให้หมดเลยจุ้ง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  ว่ามันปรับโหมดที่อะไรแปลกแล้วมันมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดแน่ๆเลย มันเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแบบว่าเด็กแบบเด็กโอมมือเด็กเหยาะแยะ เด็กเหยาะแยะเล่นกันอะเป็นเป็นโหมดเด็กเหยาะแยะตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะเนี่ย ไม่มันเลยอันนี้ไม่มันเลยอันนี้มันแบบว่าโหมดเหยาะแยะเล่นกันอะ โหมดทำลายล้างกันไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวลองซิงเกิลดิลอง single player ไปหนึ่งดิ คืออะไรวะแคมเปญ เฮ้ยพี่ยิงได้ด้วย S I for info อ๋อ อืมคลิกขวาแล้วเพื่อหมุนรอบๆอ๋อนี่เขาสอนนี่ไงทำไมกูไม่มาเล่นนี่ก่อน แล้วก็เอาบล็อกนี่เอามาต่อข้างหลังไอ้เหี้ยมันต้องเล่นแคมเปญนี้ก่อนเว้ยมันเดี๋ยวเล่นเป็น แล้วก็ปืนติดไว้ข้างบนโหมันรู้เลยเราชอบปืนว่ะ อย่างนี้สิวะไอ้ที่ขุดไปข้างหน้า แล้วกด B เพื่อปล่อย แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ บิ๊กโทนี่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แก มาถึงก็ยิงฉันเลย <laughs> เฮ้ย รถยูยกล้อทำไมอ่ะเอา เฮ้ย แกล้อขาดไปแล้วแกน่ะไม่รู้ตัว <laughs> ทำไมกูมันบังคับที่อะไรยากขนาดนั้นวะ ไอ้ไง ไอ้ไง เฮ้ย ยิงอะไรวะ อ๋อเนี่ย solar generator อ๋อ แล้วมันก็จะฮิวเหรอ อันนี้ก็จะฮิว repair อ๋อ solar generator คือไว้ไว้ repair อะไรอะ dismantle repair generation อ๋อ ให้เราต้องมากด left click ที่นี่ก่อน โอ้ยไม่ไม่ซ่อม โอ้ยรถหนักแล้วเนี่ย มาวันหลังมาคนเดียวพอนะไม่ต้องเอามาเยอะ เอ้ย รถมันหนัก ต้องมาคอยช่วยเหลือคนอื่น ไม่ไหวหรอกอย่างนี้ ตายกันพอดี ไปลดความอ้วนมาก่อนนะแล้วค่อยมาขึ้นรถอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย สแกนเนอร์ทาร์ แกต้องโดนที เฮ้ยลุมลุมโดนลุมโดนลุมโดนลุม รถแม่งเลี้ยวยากชิบหาย มันที่จะมันนะ ที่มัน อ่านี่ไง อ่าฮ่าฮ่าฉันรู้วิธีเล่นแล้ว อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย อยู่อะไรมาวะ ผมไม่สนว่าใครจะบ่นว่ารถเราเป็นยังไง แต่ว่ารถเราเรามันเท่ รถเรามันเท่ที่สุดจำไว้ทุกคน ไป ไม่มัน มันเป็นรถที่เอ้าออกแบบมาสำหรับ เรียกว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะเวลาสมมติว่าเบรกอยู่เงี้ยเวลาเราจะวิ่งเงี้ยมันจะเงยนิดหนึ่งฮะมันจะแบบว่าถอยหลังนิดหนึ่งฮะอ่า รถดูดี เฮ้ยไอ้เฮ้ย trading โท แก อย่าทำกับฉันอย่างนี้รถฉันมันสู้ทางแบบนี้ไม่ได้แกทำอย่างนี้ไม่ได้ แกจะมาสู้ตรงนี้ฉันฉันฉัน ฉันถอยฉันถอยก่อนถอยก่อน รถฉันมันหงายหลังแกจะมาแก ทำให้ฉันดูแย่ ขึ้นมาแล้วฉันจะกลับมาใหม่ <laughs> ยิง อันนี้มันก็เล่นได้แต่มันมันไม่ได้เจอคนนะมันก็แบบว่ามีไม่มันเหยาะแหยะเอาง่ายๆมันเหยาะแหยะ แล้วทำไงอ่ะ New game ทำไงวะ <coughs> มัน deathmatch เหรอ แล้วที่แบบทำแบบเมื่อกี้มันคือ คือให้พี่สร้าง deathmatch เหรอ
One eternity later.
มีคนเล่นกี่คนวะเนี่ย เกมนี้มีคนเล่นกี่คนวะ มีคนเล่นสามพันคน ทำไมไม่มีใครจอยกูเลยวะ เอ้ยเสียดายว่ะมันมันมันน่าจะมีแบบว่าเซิร์ฟเล่นนะมันแบบว่าไอเกมเนี้ยดูมี multiplayer แต่ไม่มีคน ถ้าเกมมันนะ dead game เหรอ bye bye เดี๋ยวรอมันมีคนเล่นมากกว่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกูกลับมาเล่นใหม่ อันนี้คือแบบว่าไม่รู้เล่นกับใครแม่งอย่างซึมอะ